มื่อผมเข้ามาติดในพื้นที่ประหลาดประหลาดพื้นที่หนึ่ง ซึ่งต้องทำการหากุญแจในแต่ละห้องเพื่อปลดล็อกกุญแจต่อๆไป และในห้องแต่ละห้องก็มีห้องที่ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆบ่มีที่สิ้นสุด แต่กระนั้นบ่วายในพื้นที่แห่งนี้เราก็ต้องคอยระวังตัวประหลาดประหลาดสีดำที่มีหน้าตาเป็นรูปดอกไม้ที่คอยกำลังไล่ฆ่าเราอยู่ครับ ในครั้งนี้เราสิรอดหรือเราสิร่วงมาเบิ่งกัน
ตายแล้วนี่เรามาอยู่ในสถานที่ใดกันแน่นี่ มันสิคล้าย Backroom ก็บ่แม่น Liminal Space ก็บ่แม่นรู้สึกว่าหม้องนี้มันน่าจะเป็นสถานที่เก็บของแท้แน่นอนครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะคงเป็นเขาวงกตแท้แน่นอนเพราะว่าเบิ่งจากลักษณะรายละเอียดแล้ว โอ้โห ชัวร์เลย ชัวร์เลยทุกคน โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อน เอ้ย ฉันรู้สึกว่ามีตัวอะไรข้างในนะ อะไรอ่ะเพื่อน เข้ามาสิไม่กล้าเข้าไปหรอกเอ้ยแล้วรูปรูปภาพอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ run อะนะ เฮ้ยทุกคน ว่าแล้วผมคิดว่าข้างในนี่มันต้องมีตัวประหลาดแท้แน่นอนครับทุกคน เบิ่งจากลักษณะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นดอกไม้มีปาก เชี่ยตัวอะไรกันล่ะครับเนี่ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบของ Warrior Hospital แฮ Warrior Horror ครับทุกคนอ่า ซึ่งแบบนี้ครับเป็นการหลบหนีออกจากตัวประหลาดครับทุกคน ออกจากห้องนี้พร้อม แล้วห้องก็ทำการเก็บกุญแจทั้งเบิดสิบห้าอัน เพื่อที่จะออกจากเขาวงกตบ้าๆนี้นะครับเนาะซึ่งเราต้องคอยระวังตัววอลลี่พร้อมนะครับเนาะจะเอิ้นหยังดอกวอลลี่วอลเลอร์นี่แหละมานี่แหละครับทุกคน เป็นตัวประหลาดแปลกๆที่อาศัยอยู่ในเขาวงกตนี่ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบตัวที่น่ากลัวมากเลย โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาทางออกจาก map นี้กันดีกว่าครับทุกคน ต้องบอกก่อนว่าคันผมเล่นบ่จบนะครับเนาะหรือว่ามีอาการ lag เกิดขึ้นก็ต้องจบส่ำใดส่ำนั้นนะครับเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นกุญแจแดงครับทุกคน สิ่งที่เราได้ไปแล้วคือเราต้องไปหากุญแจแดง อืม กุญแจแดงอยู่ไหนเอออันนี้กุญแจสีขาว เฮ้ย คุณจะเป็นกุญแจสีขาว ระวังหน่อยครับทุกคนเฮาอย่าให้ตัวนั้นโดนเฮาเด็ดขาดครับทุกคน อ่า นี่ไงกุญแจสีแดง และเฮาก็ได้กุญแจสีม่วงมาครับทุกคน โอเคเฮาต้องไปทำการหากุญแจสีม่วงครับทุกคน กุญแจสีม่วงมันต้องอยู่หม่องใดหม่องหนึ่ง เฮ้ย นายได้กุญแจสีม่วงแล้วงั้นเหรอ แล้วนายจะไปไหนน่ะฉันจะไปหากุญแจฝั่งนี้ เราจะหากุญแจสีม่วง สีม่วงมันอยู่ตรงไหน ในระหว่างนั้นก็ต้องคอยระวังตัวนั้นพร้อมครับทุกคน เฮ้ย สไลด์ไปเลย สไลด์ดิชึบก็ต้องสไลด์ไปเลยนะฮะทุกคน อันนี้เป็นจุดที่สามารถแอบได้ครับทุกคน อ่า เป็นเท่า เป็นเท่าพอนี่ มันก็สามารถแอบได้ แต่ว่าคันมันมีหมูตันทางนี่คือเรียบร้อยนี่ไง สีฟ้า โอเค โอ้อะไรอ่ะ ว้าว นี่มันห้องอะไรนี่โคตรขาวทุกคน เชี่ยมันดีมคอเลยอะ โหทุกคนต้องบอกได้ว่าแมปห้องแต่ละห้องอะไรไงห้องแต่ละห้องนี่มันมีแบบ จังไหนวะเขาเอิ้นว่าอย่างว่ามันมีแบบอีหยังซับซ้อนลงไปเรื่อยๆขึ้นอีกอะทุกคนเชี่ยห้องนี้โคตรสวยอะโอเคบ่มีอะไรจะมาชม เอาละหากุญแจสีเหลืองครับทุกคนสีเหลืองหรือสีเขียววะสีเหลืองสีเหลือง กูตาบอดสีบาดที่นี่ <laughs> โอเคสีเหลืองต่อนะโอ้มันสีส้มแฮะอืมบางที่ทุกคนเห็นบ่เวลาเขาหลอดใต้ตรงนี้เรามันมีอันสีเหลืองๆนะครับเนาะทุกคน ผมก็นึกว่ากุญแจได้ตอนแรกนี่นี่นี่ผมนึกว่ากุญแจทุกคนที่จริงบ่แม่นอ้าวทุกคนบัดผมเล่นแล้วมันก็มีตัวนั่นมันไล่เฮาอ่ะทุกคนแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ อันนี้สีขาวแฮะ โอเคผมคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆนี่มันอาจจะมีตัวนั้นโผล่ขึ้นมาก็ได้ทุกคนตอนนี้มันอาจจะบ่ทันกำเนิดขึ้นมาแต่ว่า บางที่มันอาจจะอยู่บริเวณนี้ก็ได้ทุกคน แต่ว่าจริงเขาหาออมแมปแล้วว่าไม่เห็นมีตัวนั้นเลย หรือว่ามันอาจจะไม่มีก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเรียบร้อยเราได้อันนี้นะฮะทุกคนอันนี้เอาไปไว้ใส่นี่ทุกคน อ๋อไปหยอดเหรียญทุกคนหยอดเหรียญหยอดเหรียญ อืมมันไปหยอดเหรียญกันเลยครับผม โอ้มันมาแล้วอะไรอะอะไรอะโอ้โหแอบด่วนแอบด่วนแอบด่วนอือเกือบเกือบ โอเคเรามาเข้าจุด save ตรงนี้นะทุกคนนะ เอาละมันอยู่ตรงนี้เองหยอดไปเลยครับผมแล้วจะได้อะไรได้อะไรได้อะไรเอ่ยอืมกุญแจ กุญแจสีอะไรเนี่ยสีส้มทุกคนสีส้มฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม เดาไปเลยตอนนี้ จวบไปไม่ใช่ สีส้มมันอยู่ตรงไหน แกคิดเหรือว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่ฉันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะ เสียงมันเสียงมันซ่ามาแต่ไกลถ้าตายคือเริ่มใหม่หมดครับผมเอาเดี๋ยวเอาเอาแอบก่อนแอบก่อน <laughs> อย่านะอย่านะ อย่าตายเชียวนะตายนี่คือเริ่มใหม่นะทุกคนนะ อีฉันไม่เสียเวลากับการเริ่มใหม่หรอกนะฉันบอกเลยฉันบอกเลยอ้ายเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยแอบได้ไหมเนี่ยแอบได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยห้องเหลืองห้องเหลืองแห่งความปลอดภัย อืมไปแล้วไปแล้วทุกคนอยากเห็นหน้ามันชัดอะเป็นยังไงอะทุกคน นั่นเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้ต้องหา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห คิดหรือว่าจะหนีฉันพ้นโหโอ้ my god โอ้ โอ้ ด่วนด่วนสไลด์อืม เกือบจับมันได้แล้วเชียว อีกนิดเดียว ขอเสื้อมันนะ เฮ้ยใจหายใจคว่ำ วิ่งหนีแทบตาย สุดท้ายเป็นแค่หมาหน่วงเน่า เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมกำลังทำการหา ประตูสีเอียงก็บ่รู้นี่มุนมุนอะแยะไอแงะอยู่ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการหาก่อนนะครับเนาะ มาห้องนี้แมนบ่นี่มอแมนสีชมพูโอ้โหมีหลากสีขนาดนี้ มันเป็นสายรุ้งดีไหม เฮ้ยเอ๊ะอะไรอ่ะเอ้ยห้องนี้ เขาต้องหากุญแจเอียงมาตัดพร้อมทุกคน เฮ้ยฉันกลัวมากเลยค่ะมันไปทางไหนก็ไม่มีใครเลย นี่อันนี้ทางเก่าทางเดิมฮะทุกคนนะตอนนี้ผมเลยจะสับสนกับเขาวงกตวงกตวงกตมันอยู่ทางไหนเนี่ยวงกตอืมอืมแอบก่อนดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วโอ้โอ้โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จะลากฉันมาทำไมล่ะคะเนี่ย ไอ้ไอ้ SGOT LAND อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดเลยว่าจะหนีฉันพ้นอย่างนั้นเหรออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเอ้ย ไม่รอดครับผม โอ้ คนตาย restart ได้ไหมเนี่ยดูสิเฮ้ย ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นใหม่หมดเลยวะ โอ้ อะไรเนี่ย เออเลิศนะคะ
A few moments later.
นี่ผมเดาได้ว่ากุญแจนี้ต้องเป็นกุญแจห้องสีนี่ที่เขาเคยผ่านมาแท้แน่นอนไปลองเบิ่งกันเลยดีกว่า ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยลองดูนะจ๊ะ อ้าวใช่ครับผมได้กุญแจสีอะไรก็ไม่รู้มันอาจจะบอกสีได้ถู สีเขียวเข้มเอาล่ะเดาๆซุ่มๆไปก่อนคุณ เลิศค่ะโอ้โหเลิศเงินเลยจ้า เฮ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ น่ากลัวเลยจ้าอืมแอบก่อนเลย มันไปแล้วทุกคน มันไปแล้ว หักซ้ายออกก่อนเลยทุกคนหักซ้าย หักซ้ายหักขวาหวังว่ากุญแจนี้จะใช่ใช่ไหมโอ้มันกุญแจสีส้มฮะทุกคนนะ อืมทุกคน บางที่นะครับมันตายคือผมพลาดโอกาสเลยนะทุกคนนะ เจนี่มาแมน ลองไปฟังนี้ดิ ฟังนี้สีขาวทุกคน สีขาวอันนี้สีอันนี้เข้าไปมาแล้ว หรือว่ากุญแจนี่กุญแจนี่เออเลิศค่ะ สีชมพูบาที่นี่ทุกคนสีชมพู อยู่บูนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาทางไหนทางไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าตายอ้าโอ้ยโอ้ยทุกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแอบก่อนแอบก่อนอื มมันช่างเป็นการที่ลุ้นระทึกมากๆเลยนะทุกคนนะ ทุกคนน่ากลัวมากเขาจะไปฝั่งใดอ่ะฝั่งคนมันเป็นสีชมพูทุกคน เขาได้สีชมพูเขาจะไปฝั่งนี้ เอ้ยกระถมตายตานี้นะผมบอกเลยผมเศร้าหลิน อีดีสีชมพูอีดีอืมเลิศค่ะเออเนี่ย น่าจะมีไหนสักแห่งเฮ้ย อันนี้มันเป็นแนวตัดบ่วะ ชวับแอบก่อนเลยโอ้โหทางยาวมากทุกคน ทุกคนค่ะได้ยินเสียงตุ๊กแกก็ต้องขออภัยน้ำนะเพราะว่าผมอยู่หอพัก ทุกคนทุกคนตรงนี้ตรงนี้แอบก่อนแอบก่อน อืม ตรงไหนอีกวะที่มีพ่อที่มีทางแอบอยากจะรู้กันมองนี้มันสามารถใส่ยังได้อะ โอ้โหทุกคนเขาสามารถมองมุมมองแบบนี้ได้พร้อม เพื่อเห็นระยะไกลโอ้โหทางไหนทางไหนทางไหนแอบก่อนแอบก่อนอืม ทุกคนมันอยู่หุ่นมันอยู่หุ่น เอ้ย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 เชี่ย เชี่ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โหมันอ้อมเลยเลย เฮ้ยฉันได้ยินเด็กพวกนี้มันแอบอยู่ที่บ้านหลังนี้สินะ บอกเลยว่าแกหนีฉันไม่รอดหรอกนะ เฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงดีล่ะเนี่ยมันไปยัง น่าจะไปแล้วนะทุกคนสปีดดิครับรอเฮียอะไร ไป หาตรงตรงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าแหล่นี้มาแล้วเขาเสียวไปเฮ็ดยังวะ ชิบหายแหละ ไปฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ก็ไปบ่น่าจะไปได้นะทุกคนนะ ฝั่งนี้ล่ะ ทุกคนผมหานี่บ่พอ มันจะต้องไปใส่กับอันใด เดี๋ยวสิลองไปฝั่งนี้เบิ่งฝั่งนี้มันเป็นประตูสีอันนั้น เอ๊ะอันนี้หรือเปล่าบ่น่าใช่อันนี้ประตูสีแดง ทุกคนนะงงแล้วนะทุกคน ต้องหาประตู หม่องที่มันเฮ็ดความสะอาด หรือว่าจะมาจากหม่องเก่าบ่วะ อันนี้ก็บ่น่าจะใช่อ่ะ โอ้ทุกคน เริ่มจะโอ้โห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  เกือบไปแล้ว <laughs> ไอ้บ้า งานนี้วิ่งเลย ทุกคนต้องบอกก่อนเลยคันตายแต่อ๋อดีดีดีมันบอมันบออ๋อ what สามารถปีนได้เจอแล้วทุกคนนี่ไง เอาละได้กุญแจสีอะไรเอ่ยสีแดงเอะเอะสีส้มสีส้ม เอาละผมพอละจะรออะไรล่ะครับแอบก่อนเลยอันดับแรก เราจะพุ่งไปทางนู้นนะฮะทุกคนนะมาลุยฮู้ เอาละเปิดประตูสีส้มด่วนฉีกซ้าย ฉีกซ้ายนะฮะทุกคน ทางที่ดีปลอดภัยคือแอบตรง ท่อนะฮะ เอาละเดี๋ยวสิพาไปทุกคนไปฟังนี่ โอเคมันไปฟังผลผมหวังว่าประตูนี้น่าจะแมนโอเคแมนเสยเอาละทุกคนเขามาบริเวณนี้ครับแล้วเราก็มารับหม่องกุญแจนี้เลยอันนี้สีอ่าสีเทาป่าวะ น่าจะเทานะ มาลองเบิ่งก่อน ชวาบ สีเทาสีเทา อืมน่าจะสีเขียวหรือเปล่าทุกคนเปิดผมสีลองไปฟังนี่ละ นี่อาจจะใช่ทางนี้นะฮะ ไม่ใช่อันนี้เป็นสีขาว ถ้ามันจะเป็นสีขาวมันคงจะเป็นสีขาวล้วนเลย โอเคผมคิดว่าประตูที่ยังคงเหลือน่าจะเหลืออยู่กลางๆละมั้งนะทุกคนนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแอบแอบแอบอือหืออีกนี่ผมแล้ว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  เป็นปะวะ น่าจะใช่นะทุกคนนะ ฉันกลัวมากเลยค่ะฉันขอแอบข้างๆเธอหน่อยเฮ้ยอย่ามาแอบข้างฉันหน่อยฉันหนาวเอาฉันหนาววันนั้นก็ต้องแอบข้างกันทีถึงจะอุ่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปยังน่าจะไปแล้วนะทุกคนนะ มาลุยมาลุ้นกันเออเลิศค่ะเอาละจากนั้นทุกคนเขาได้สีสียังก็ไม่รู้ถ้าผมจำได้ว่าประตูฝั่งนี้มันมีอ่าอันนี้อ่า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 แอบก่อนแอบก่อนอือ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 โอ้ยทุกคนเล่นไปลุ้นไปเอาจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปละ ไปฝั่งนี้เลยครับผม ขอลองขอลองขอลองครับผมขอลอง ขอลองอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเด้อแอบก่อนแอบก่อน ปลอดภัยไปก่อนเลยปลอดภัยไปก่อนเลย ไปยังมันไปยังวะ มันไปยังวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่อันนี้นะทุกคนนะ เฮ้ยเป็นมาจังหวะนี้ที่ ตายผมบอกเลยไม่ตาย อืมประตูฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้บ่นะแม่นมาเอาแล้วเอาเบิดแล้วฝั่งนี้ นี่ผมจำได้ว่าประตูฝั่งบริเวณไหนวะ น่าจะมองนี่แล้วก็มองนี่ก็มองมองฟรีครับทุกคน คันจำบ่ผิดน่ะ นี่ไงนี่ไงใช่ไหมนี่ เออเลิศค่ะ เอาละอู้โอ้โหทุกคนเขามาแผงวงจรว่ะ มีเกาะปีพร้อมตกลงไปนี่ขึ้นเริ่มใหม่บ่วะ อาจจะได้เริ่มใหม่นะทุกคนนะ เอาละอันนี้ต้องมีกุญแจสีดำครับทุกคน แสดงว่าเขาต้องเข้ามาห้องนี้อีกทีนึงด้วยนี่เพิ่งส่งเหรอโอเค รับอ๋ออันนี้เอาไปทำลายนั่นครับทุกคน ชึบ ชึบ อันควานนี่ผมจำได้ว่าต้องเอาไปห้องอันนั้นครับเป็นห้องที่เป็นแบบว่าถูกปิดตายไว้เป็นห้องเลื่อยครับทุกคนโอเคและห้องเนี่ยที่เข้าผ่านมามันอาจจะเป็นแผงวงจรครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นแผงวงจรในโทรศัพท์พวกคอมพิวเตอร์พวกอย่างเนาะ อ่าว่าเป็นอย่างที่เขาต้องสนใจสิ่งที่เขาสนใจก็คือต้องทำการออกจากบริเวณนี้ไปให้ได้โดยแอบตรงนี้ก่อนเออกุญแจเหลืออยู่อีกอ่าสามอันครับสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสามอัน ฉีกเอ่อซ้ายไปฟังพุ่นเลย ดวนจีดวนจี มันจะมีประตูไว้ประตูดึงที่มันต้องทำการทำลายตรงนี้ครับ อันนี้บนาแมน อือหืออือหือมันมาแล้วมันมาแล้วแอบก่อน เชี่ยเชี่ย อ้าวเอ้ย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 เกือบเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยน่ากลัว อย่าทำร้ายฉันเลยฉันขอละ ฉันขอละอย่าทำร้ายฉันเลยนะจ๊ะแอบก่อนแอบก่อนไม่ได้แอบฉันหรอกนะไอ้พวกบ้า อยากจะรู้ว่ากันว่าลูกศรมันชี้ไปทางไหนวะ อืมไปแล้วไปแล้วไปทางนี้แล้วครับทุกคน ไปฟังนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ อ่าได้แล้วกุญแจขาว กุญแจขาวห้องแรกครับทุกคนห้องแรกห้องแรก โอ้โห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  พอมันเริ่มที่จะจับสังเกตได้ว่าเฮาหาทางออกได้มันเริ่มที่สิตามรังควานเข้ามาตลอดครับทุกคน ขี่ไปทางไหนวะ อืมอืม จังหวะนี้คอเขาฟังนี่ก่อนเลย ผมต้องบอกว่าสเก็ตสเต็ปการเล่นครับทุกคนเขาต้องเล่นขอบๆไปครับทุกคนคันเขาเล่นกลางๆนะต้องบอกเลยว่าไม่ไม่ตายอ่ะทุกคน เอาจริง ไอ้หน้ากากเนี่ยใส่น่ากลัวมาก โอเคเขาได้กุญแจขาวไปปลดล็อกฝั่งนี้ครับ เออได้กุญแจดำ กุญแจดำไปปลดบางนั้นครับทุกคน จะเป็นหน้าออกจะได้แล้วแล้วไอ้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยอีกนิดเดียวอุ้ยทุกคน โอ้ยนอกวางประมาทเลินเลอ เชี่ยอีกนิดเดียวทุกคนโอ้จะได้ออกจากหมองนี้แล้วเชี่ยว โอ้ยอย่างวะ
Two hours later.
อือหือประวัติศาสตร์เกือบซ้ำรอยครับผมมันแอบมาตรงนี้ด้วย เฮ้ยมันไปหรือยังเขาต้องกลับไปห้องแผงวงจรอีกตามเคยครับทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้เน็ตอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะตอนนี้เน็ตแอบก่อนแอบก่อนอืมมันรู้ทันมันรู้โอ้โหตายคารู ไอ้เพื่อนฉันตายแล้วค่ะฉันหนีก่อนเลยตัวใครตัวมันละกันเพื่อน เราจะไปยังไงเราทีนี้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ย อย่านะขอร้อง อันนี้ห้องนี้โมเมนห้องนี้โมเมนแต่ก็แอบก่อนคนแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนจะมาอืม ฉันยังคงตามไล่ล่าเด็กพวกโง่นี่อยู่นะ ไปไป ไปยัง มันไปฟังพุ่นมันไปฟังพุ่น เอาละจังหวะนี้ครับทุกคนเขาต้องไปฟังนี่ครับนี่ห้องนี้เออเลิศค่ะ เอาละมา กลับมาจุดเดิมครับผม ชึบ ชึบ ชึบเออห้องนี้ห้องนี้เออแล้วก็รับกุญแจนี่ครับทุกคนกุญแจนี่สิอยู่ห้องสุดท้ายมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิสามารถออกจาก เขาวงกตวอปเปอร์เออ <laughs> ยังวะตัวยังวะตัวนั้นได้บ่ครับทุกคนมาลุ้นกัน ไอ้นี่มันจะออกจากที่นี่ได้แล้วสินะเอ้ยฉันจะไม่ยอมให้มันออกจากที่นี่ได้หรอก มีทางไม่มีทางอื้อหือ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  ได้กุญแจนิดเดียวกะจะเอาฉันตายเลยเหรอปล่อยฉันไปเถอะ ไปยัง ไปแล้วสินะ เฮ้ยดีใจจังเลยได้กุญแจสีเทา อย่าเพิ่งมาดีใจกับฉันตอนนี้ฉันกำลังหาทางออกอยู่ ทางไหนวะ ทางไหนวะถ้าเจอตอนนี้คือซวยทุกคนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้โมเมนครับทุกคน มันจะเป็นฟังผีแท้แน่นอน แม่นบอกให้ดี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  ชัยโย และแล้วเย้แล้วเขาก็ออกจากตรงนี้ได้แล้วทุกคนวู้วู้ สุดยอดมีอะไรตามมาไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคนอุ้ยดีใจอ่ะเออเลิศค่ะวู้ไปกันนะเพื่อนบ๊ายบาย แล้วเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆเอาล่ะทุกคนเขาออกมาจากตรงนี้ได้ไปที่รอดแล้ว เขาฟ้าออกไปกันเลยวู้ แล้วยังไงต่ออะอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวเลขอะไรนี่เฮ้ยหรือว่า มันมันมันคืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห วิ่งโอ้โหมันไล่ตามมันจะไปทางไหนล่ะเนี่ยอืมอืมโอ้โหทุกคนทางนี้ทางตัน กระโดดกระโดดดิเพื่อนนี่ ฮึบโอเคไปฝั่งไหนวะฝั่งนี้ก็แล้วกันคิดเลยว่าจะหนีฉันไปได้ SGOT LAND เอ้ยฮึบอืมอืมจังหวะนี้ไม่สนไม่อะไรทั้งสิ้นแล้ว เลี้ยวขวา อ้าวโอ้ my god ทางตัน โอ้โหทุกคน เขาไม่สามารถออกจากนั้นได้ โอ้โหโคตรเสียดายเขาอุตส่าห์ได้กุญแจสิบห้าอันแล้วมันมีวิธีที่สิหนีได้ครับทุกคนแต่ว่าตัววอลลี่นี่เออ มันแล่นบักเร็วอ่ะทุกคนเออก็ถือว่าเป็นอหย่างที่แบบเสียดายมากๆเลยแล้วเขาก็สามารถหากุญแจได้ครบสิบห้าอันแล้วแต่ว่า ก็คือเขาออกมาจากนั้นแล้วเนาะ ออกบ่ได้เออออกได้แต่ว่าหาทางออกบ่ได้ก็คือเขาแล่นหนีตัวนี้ไง โอเคครับก็เป็นจังไดกันบ้างครับสำหรับ map นี้นะครับเนาะก็เป็น map ที่ม่วนๆครับทุกคนบ่แลกพร้อมแล้วก็มีตัวนั้นโคตรลุ้นในแต่ละฉากนะครับแล้วเออก็ถือว่าเป็นอหย่างที่แบบลุ้นระทึกมากมายครับทุกคนสามารถเล่นนำกันกับหมู่ได้พร้อมแต่ว่าผมบ่รู้เลยว่าตอนจบมันสิจบโดยวิธีใดนะครับจังใดก็ตามก็ต้องรอไปเบิ่งใน YouTube เอาครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับก็ถือว่าเล่นบ่จบเลยเพราะว่าเฮาหนีตัวนั้นบ่รอดไงอ่า เอาเป็นว่าคันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย